สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องสาระไม่มีไม่ได้หายไปไหนนะครับ ช่วงนี้อยู่กับแมคโครบังคับครับ วันนี้ ผมมีแมคโครบังคับหนึ่งห้าสามห้านะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นปุ่มกดนะครับ แล้วก็ผมมาแปลงเป็นจอยสติ๊ก แล้วก็จอยสติ๊กผมมีปัญหานิดหน่อยครับ ตอนนี้ มือปิดเปิดผมกดค่อยไม่ค่อยจะ ได้ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วก็แมคโครก็แปลงทำระบบ servo ติดไฟใช้แบต LiPo นะครับ แล้วก็แปลงจอยสติ๊ก เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ระบบแปลงจอยสติ๊กให้ดูนะครับ ว่า แปลงยังไงแล้วก็ลงทุนเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่นะครับเป็นจอยสติ๊กที่ ซื้อมาจากแอปสีส้มนะครับในราคาประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท ซื้อมาสองตัวนะครับ ก็ผมได้ทำการ แปลงใส่เข้าไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ตัวสวิตช์ตรงนี้มันมีปัญหานะครับ ก็เลยซื้อสวิตช์ตัวนี้มาเปลี่ยนตรงนี้ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนสวิตช์ก่อนนะครับ ก็ซื้อมาก็แงะเอาแค่ตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวนั้นเราใช้ได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ที่เดิมกัน ครับ พยายามเก็บสายให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า สายไหนเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาเช็คระบบกันก่อน โอเค แม่ ก็เมื่อเราแงะตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ให้เราเอา เอาแหนบเอาคัตเตอร์ขูดตรงนี้ออกนะครับ ให้ขูดออกประมาณนี้ ครับ ถ้าเป็นพวกของฮอบังคับพวกนี้มันจะไม่ต้องขูดมันจะใช้ได้เลยนะครับ อันนี้มันเป็นจอยสั่งมาผมขูดออกแค่นิดเดียว ก็ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวมาลองกันครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าผมแปลงยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็ถ้าทำไม่ถูกมันก็จะช็อตนะครับ มันก็จะโยกค้างเลยแหละครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ตรงนี้มันเป็น ยืดหดของมือ มือตรงนี้ ปกติก็จะเป็นสวิตช์สองตัวคอม ตัวนี้บนตัวนี้ล่าง ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นไฟมันเข้า ฝั่งเปิด แล้วก็ต้องไฟมาเลี้ยงฝั่งนี้ อันนี้ในส่วนของมือปิดเปิด แล้วก็ ก่อนหน้ามันจะ โยกซ้ายกับโยกขวา จะต้องมาโยกนี้ ผมก็ย้ายสองปุ่มนี้ ขึ้นมาให้มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาประมาณนี้นะครับ โยกซ้าย ก็ใช้บวกของโยกซ้าย อันนี้ก็เป็นบวกของโยกขวา ส่วนนี้เป็นกาว กาวมันวิ่งเส้นเดียวอยู่แล้ว ก็ ให้กาวมันเข้าตัวกลางเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น บวก ตัวนี้เอ้ยเป็นซ้ายกับขวาก็เป็นไฟเข้าสองทาง อันนี้ก็จะเป็นโยก จากเดิมนี่มันจะต้องกดตรงนี้ ก็ มาขึ้นมา โยกซ้ายโยกขวาที่ตรงนี้ ฟึบฟึบ ส่วนขึ้นลง ขึ้นลงตัวนี้ ก่อนหน้าที่ว่าเราจะยก อาร์มตัวนี้ขึ้นลง เลยต้องกดปุ่มตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็ ขาวนี้ก็เป็น ตัวสายบน แดงอันนี้ก็เป็นตัวยกลงล่าง ส่วนดำนี้ก็เป็นกาว ก็จะต่อเข้ากาวก็เข้ากลางของตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเรา อันนี้ก็จะขึ้นลงขึ้นลงตามจอยของเรา ส่วน อันสุดท้ายจะเป็น ยืดหดอาร์มแขน ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดำกาว อยู่นี่ ส่วนนี้ก็เป็นบวกของ สายก็เข้าประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นไฟที่ว่าเราถอด เราถอดสวิตช์ตัวนี้ออกแล้ว จะต้องมีไฟเลี้ยงข้ามมาฝั่งนี้ ไม่งั้นล้อแท็กเราจะไม่เดินนะครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณนี้ ลองไปพิจารณากันดูเป็นแนวทางคร่าวๆกันครับ เดี๋ยวมาลองมาเทสกัน โอเค เดินหน้า ถอยหลัง อันนี้เป็น ยืด หด ยืดหด อันนี้เป็นโยกซ้ายโยกขวา ปกติแล้วต้องกดตรงนี้ฟืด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 เอาย้ายขึ้นมาตรงนี้ เป็นขึ้นลงฟืดฟืดส่วนทางนี้ก็จะเป็น ก่อนหน้าจะอยู่ตรงนี้ ฟืด ฟืดจะต้องกดตรงนี้ ฟืด เปลี่ยนเป็นใส่ตรงนี้แล้วก็ไอ้มือตัวนี้ มือตัวนี้ปิดเปิดตัวนี้จะต้องมากดตรงนี้สองปุ่มนี้เอามาใส่นี่ เดี๋ยวมาครับลองดูโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เป็น ตัวจอยสติ๊กแล้วก็ตัดโคนมันออกนะครับให้มันลงได้ จะอยู่ประมาณนี้ นะครับมันก็จะ smooth กว่าเราเล่นแบบปุ่มกดแบบนั้น เดี๋ยวเราไปลองขุดดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับโอเค ในส่วนฝาครอบ ก็ใช้บอสเจียหลบมุม ตรงนี้นิดหน่อย ให้มันลงได้อย่างนี้ อ่า ก็จะเป็น ก๊อปเกรด เอ ขึ้นมาทันที ขันน็อตก่อนครับ โอเค นี่เป็น ตัวจอย เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองขุดกันครับ แมคโคร huina หนึ่งห้าสามห้านะครับ แปลงระบบจอยสติ๊กแล้วก็ อัปเกรดระบบ servo ติดตั้งระบบไฟใส่แบต LiPo นะครับ เจ็ดจุดสี่ สองพันสองร้อย นะครับ